โน่นไงโน่นไง อ๋อครับ เอาอะ Hi Jeff.
Oh, <laughs> hello, Cry. How are you?
Yeah, fine. And you?
Very good, thank you.
This is my son, Rod.
Oh, Rod. Nice to meet you, Rod.
Hi Mr. Jeff. Nice to meet you.
ผม sorry นะครับที่นัดไว้เช้าไปหน่อยนะครับ สายนี้ผมก็มีนัดนะครับ
พ่อครับ พูดไทยคล่องปือเลยพ่อ
ใช่ครับคล่องปรือ
โอเค
ผมหัดเรียนภาษาไทยที่อเมริกามา3 ปีแล้วนะครับ
ว้าว
โอ้โห ถึงขนาดลงทุนเรียนภาษาไทยเลยเหรอครับ นี่แสดงว่าคุณเจฟเนี่ยคงติดอกติดใจอะไรในเมืองไทยแล้วสิครับ เอางี้นะ ไว้วันหลังมีเวลาว่างเนี่ย ผมจะพาไปเที่ยวชมแสงสีในยามค่ำคืน
ผมไม่ได้มาเที่ยวหรอกครับ
อ้าว
ผมตั้งใจมาเมืองไทย เพื่อตามหาหลานชาย ที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่เกิด
แล้ว เขาชื่ออะไรครับ
ผมไม่รู้แม้กระทั่งชื่อ แต่ผมต้องตามหาเขาให้เจอ
งั้นมิสเตอร์เจฟเนี่ยพอจะมีข้อมูลอื่นอีกหรือเปล่าครับ
พี่ชายผมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต รถที่พี่ชายผมนั่งมาไฟไหม้ หลักฐานอย่างอื่นเลยหายไปหมด ไม่งั้นผมคงจะหาพวกเขาเจอตั้งนานแล้วนะครับ
โอ้ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พวกเราจะช่วยคุณเจฟตามหาพี่สะใภ้และหลานชายให้เอง